แสบจริงไรล่าเสนอขายป็อกบาให้กับทาง Liverpool เอาไหม ฟานไดค์หวนคืนสนาม Liverpool ไล่ไม่ทันพ่ายอุ่นเครื่องแฮร์ธ่าเบอร์ลินแบบมันหยดย้อย สี่ต่อสาม รอมานานแล้วครับแฮปปี้เห็นฟานไดค์โกเมสกลับมาคืนสนามอีกครั้ง
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยสื่อดังประโคมข่าวว่าพอบอกว่ามิดฟิลด์ดาวดังของ Manchester United นั้นถูกเอเจนต์เสนอขายกับทาง Liverpool แถมงานนี้หงแดงมีความสนใจจะดึงตัวป็อกบาคนนี้มาร่วมทัพอีกด้วยนะ โดยทางบิโดไลล่าเอเจนต์คนดังนะฮะของทางปอป็อกบากองกลางซูเปอร์สตาร์ของทางแมนยู ได้มีการเสนอขายป็อกบาคนนี้ให้กับทาง Liverpool สโมสรคู่ปรับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตามการรายงานจากทางเลอเทนสปอร์ตสื่อกีฬาเมืองน้ำหอมวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยปัจจุบันป็อกบาคนนี้เหลือสัญญาการค้าแข้งในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดแค่ปีเดียวและไม่มีทางท่าทีมาว่าเจ้าตัวนั้นจะต่อสัญญาฉบับใหม่ซึ่งเท่ากับเป็นการบีบบังคับให้ทางปีศาจแดงนั้นต้องรีบตัดสินใจว่าจะขายสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสไว้แบบปีใดนี้เพื่อทำเงินเข้าสู่สโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้หรือจะยอมเสียที่จะเสี่ยงไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า โดยก่อนหน้านี้ทางปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นสโมสรที่มีข่าวเกี่ยวโยงกับทางป็อกบ้ามากที่สุดแล้วและได้มีการเปิดการเจรจาเบื้องต้นไปแล้วแต่ทว่าเลอเทนสปอร์ตนั้นระบุเลยว่าเฟรล่าเนี่ยได้มีการติดต่อไปยังหงแดงพร้อมกับแจ้งให้ทราบมาว่าป็อกบ้านั้นสามารถย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากทางเลอเทนสปอร์ตนะฮะอ้างมาว่า Liverpool ได้ตอบกลับไปยังเลล่ามาว่าพวกเขานั้นไม่พร้อมจะดึงตัวป็อกบ้าในช่วงซัมเมอร์นี้แต่มีความสนใจที่จะเซ็นฟรีหลังจบฤดูกาลนี้ซะมากกว่าถ้าหากดาวเตะแชมป์โลกรายนี้ไม่เซ็นสัญญากับทางแมนยูต่อไปนะ ทางนี้ป็อกบ้าโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับทางปีศาจแดงเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยลงเล่นรวมทุกรายการทั้งหมดเนี่ยสิบสองนัดทำได้ถึงหกประตูนอกจากนั้นยังทำผลงานกับทีมชาติฝรั่งเศสในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ได้อย่างน่าประทับใจถึงแม้ว่าตราไก่จะจอดป้ายแค่รอบสิบหกทีมสุดท้ายก็ตามทีนะ เฟอร์จิล ฟานไดค์ลงเป็นสำรองในเกมนี้นับตั้งแต่ลงนัดล่าสุดเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว แต่ทว่าหงแดง Liverpool นั้นกลับมาแผ่วครึ่งหลังแพ้ให้กับทางหญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลินที่ได้สเตฟานโยโควิชลงประเดิมเบิ้ลสองประตูไปสามต่อสี่โดยพวกเขามีคิวรับแข้งอีกสองนัดก่อนจะเปิดศึกฟุตบอลภารกิจในการแข่งขันศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรในคืนวันพฤหัสบดีที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะ โดยศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรในคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา หงส์แดง Liverpool เกมล่าสุดนั้นเฉือนไม้นัดอุ่นเกือก โดยทางเจอร์เก้นคล็อปมีข่าวดีก็คือเวอร์จิล ฟานไดค์มีชื่อเป็นสำรอง ขณะที่ทางแนวรุกก็ปรับเอามินามิโนะนะฮะลงยืนผนึกกับทางซาร่า มาเน่โดนหญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ที่หนักเสมอช่วงอุ่นเครื่องถึง สาม เกมติด พักดักไดได้สตาร์ตัวเก๋าเควินปรินซ์โบเต็งหวนซบทีมในรอบ สี่ ปีขับเคลื่อนเกมในแมตช์แมตช์นี้ โดยหงส์แดงทักทายก่อนเลยนาทีที่ สิบเอ็ด นะฮะเมื่อทาง Mohamed Salah มาบอลริมเส้นสนามด้านขวาบอลมาในเขตโทษเมื่อทางอิบราฮิมาโกนาเต้โขกตั้งขึ้นมาให้กับทาง ฮาวิเอเรียสบอลเล่นอกกรอบบอลโด่งออกหลังไปอย่างน่าเสียดายอีกสามที่ต่อมาทางฮาวิเอเลียสลากบอลมาที่หน้ากรอบเขตโทษไหลต่อไปให้กับทาง Mohamed Salah ยกหลอกนารับแฮร์ธ่าเบอร์ลินก่อนซัดบอลติดมืออเล็กซานเดอร์เชโรโลปัดทิ้งช่วยทีมไม่ทัน Mohamed Salah ครอสบอลข้ามมาที่เขตโทษหกหลานะฮะด้านซ้ายเมื่อทางซาดิโอมาเน่เทคตัวมงนะฮะกดบอลลงพื้นแต่ทว่านายทวันหญิงชราเนี่ยลอยตัวเซฟแต่ไลแมนยกธงล้ำหน้าหัวหอกหงแดงไปแล้ว แฮร์ธ่านำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เมื่อห้าที่ต่อมาเมื่อทางมาวินแพทเทนฮาร์ดเปิดบอลฟรีคิกระยะ ยี่สิบ หลาก็จะเป็นซาเดโกอัสซาซิบาสปีดไปทางซ้ายพร้อมแย่เท้ายิงบอลสวนตัวคินวินเคเลเฮอร์ซุกก้นตะข่ายแต่เจ้าตัวแลกกับอาการบาดเจ็บที่ถูกเปลี่ยนตัวออกไป และแล้วนาทีที่สามสิบเอ็ดนะผมทางโดลีลูเคบากิโอรับบอลด้านขวาแทงเข้าเขตโทษฝากให้กับทางซูอัดแซดาบอลหนีผู้เล่นคู่แข่งมาทางเสาแรกพร้อมซัดเสยเพดานประตูที่ที่นายด่าน Liverpool เหินตัวปัดยังไม่ทันหญิงชราฉีกออกไปเป็นอีกสองต่อศูนย์ แต่แล้วสี่สิบนาทีต่อมาคอสตัสซิมิกาก็ดักบอลขวางพาดมือกาวของคู่แข่งกระชากมาด้านซ้ายปาดเรียกเข้ากลางซาดิโอมาเน่ซัดจังหวะแรกติดแนวรับหญิงชราแล้วดีดซ้ำด้วยเท้าขวาพาหงแดงไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองในช่วงนาทีที่สามสิบเจ็ดนะฮะ Liverpool ตีคืนจนได้เป็นสองต่อสองเมื่อทางนาบีเกต้าจ่ายบอลทิ้งมาที่ Mohamed Salah วิ่งมาตอกส้นในเขตโทษบอลเลยเข้าทางทาคุมิมินามิโนะ ตั้งข้างเท้าแปบอลหนีมืออเล็กซานเดอร์ชโวโลทำสกอร์ให้กับทีมได้สำเร็จหมดครึ่งแรกเสมอกันไปสองต่อสอง เลยก็ต่อครึ่งหลังเพียงแค่สองนาทีซาดิโอมาเน่ใช้ความเร็ววิ่งหลุดออกกองหลังคู่แข่งมาเก็บบอลแต่ถ้าว่าเจ้าตัวจับลั่นนะฮะบอลถูกนายทวารแฮท่าทุบทิ้งไปก่อนจะเป็น Mohamed Salah รีบยิงทันทีบอลเหินข้ามคานออกไป Mohamed Salah แทงบอลไปให้กับทางซาดิโอมาเน่ตบบอลย้อนมาที่หน้ากรอบเขตโทษแนวรุกชาวอียิปต์ส่งออกด้านขวาเมื่อทางเจมิเนอร์จอดบอลย้อยอเล็กอเล็กเชมเบรนลงสำรองมงแต่บอลสูงจนเกินไป หกที่ต่อมาเทรนสเตอร์อาโนนะผมวางลูกฟรีคิกด้านขวาเมื่อทางซาดิโอมาเน่ตามมาโขกบอลกลางเขตโทษแต่เจอกับความเหนียวหนึบของนัทวันหญิงชราอยู่ถูกที่ถูกเวลาเป็นอย่างมากเลยนะฮะและก็สกัดออกไปได้อเล็กอเล็กเชมเบรนตอกส้นมาให้กับทางทีโก้โชตาคอสบอลเข้ามาที่ไคเดกอดอนตั้งศีรษะโขกบอลแต่โด่งลอยข้ามคานไปพอสมควร อีกเพียงแค่นาทีเดียวนะผมโดดีลูเคบากิโอหาเหลี่ยมเปิดบอลบริเส้นด้านขวาบอลข้ามคู่เซนเตอร์หงแดงตกใส่เซฟานโยวิติชกองหน้าตัวใหม่หญิงชรามงเข้าพังประตูเม็ดแรกให้กับทางต้นสังกัดแฮท่านำไปอีกครั้งเป็นสามต่อสอง ช่วงนาทีที่ หกสิบเก้า เฟอร์จิลฟันไดคัมแบ็กคืนสนามอีกครั้งในรอบเกือบสิบเดือนนับตั้งแต่นัดล่าสุดเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วโดยลงมาแทนที่นาธาเนียลฟิลิปอีกหนึ่งแข้งที่ได้รับโอกาสลงต้นครึ่งหลัง สิบนาทีท้ายเกมสเตฟานโยเวติชนะครับผมโชว์ความยอดเยี่ยมเลี้ยงบอลกลางสนามก่อนแตะหลบเฟอร์จิลฟันไดล้มเสียหลักในเขตโทษแล้วหลุดไปยิงส่งบอลซุกก้นตะข่ายเป็นลูกที่สองของเจ้าตัวนัดประเดิมสนามหญิงชราฉีกไปเป็นสี่ต่อสอง สองทีก่อนหมดเวลาเฟอร์ไดเนี่ยดันสูงมามงบอลติดเซฟในทวารคู่แข่งทบมาเข้าทางเท้าอเล็กอเล็กเชมเบรนยิงสวนทีเดียวในเขตโทษส่งบอลจบเกม Liverpool ไล่ไม่ทันแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลินไปสามต่อสี่ประชัยนัดอุ่นเครื่องเกมแรกของพวกเขา เจเกนคอปกุนซือทาง Liverpool แฮปปี้ที่สุดเลยนะที่ได้เห็นเฟอร์จิลฟันไดกับทางโจโกเมสคืนสนามอุ่นเกือกแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลินไปสามต่อสี่ ชี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีโดยทางเจเกนคอปผู้จัดการทีม Liverpool ได้เผยมาว่ารู้สึกดีไม่น้อยที่ได้เห็นเฟอร์จิลฟันไดและก็โจโกเมสสองผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กแกนหลักของทีมกลับมาลงเล่นอีกครั้งในเกมอุ่นเครื่องที่หงแดงแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลินไปสามต่อสี่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทั้งฟันไดและก็โกเมสซึ่งเจอปัญหาบาดเจ็บเล่นงานจนต้องพักแข้งยาวมาแต่ช่วงเดือนต้นเดือนฤดูกาลที่แล้วถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเกม โดยเขาได้บอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมผมไม่มั่นใจนะซึ่งก็คงจะประมาณราวสองร้อยหกสิบวันที่ทางเฟอร์จิลไม่ได้เล่นส่วนโจก็พักนานพอสมควรดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะที่ได้พวกเขากลับมาถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยนะ สำหรับเกมนี้ทาง Liverpool นั้นได้สามประสานจากทางซาดิโอมาเน่นาทีที่ สามสิบหก นะฮะยิงไปหนึ่งต่อสองทาคุมิปินามิโนะ ซัดไปที่นาทีที่สิบสองไปสองต่อสองแล้วก็อเล็กอเล็กเชมเบรนซัดไปที่ช่วงก่อนจะหมดเวลาแล้วนาทีที่แปดสิบแปดอีกหนึ่งประตูเป็นสามต่อสี่ ในเกมเกมนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ